แกงมะรุมใส่ปลากระป๋องแกงส้มพี่น้อง โพดลวลวงลวงอยู่ นี่จ้า มะรุมซื้อกับรถ รถกับข้าวเนาะพี่น้อง โอ้ยหอมเหรอพี่น้องเอ้ย แกงส้มปลากระป๋องใส่มะรุม กะวิธีทำกะ แม่สำรวยตำพริกแกงกะ มีพริก มีกระชายมีหอมมีกระเทียมมีกะปิพี่น้อง แต่ไผสิใส่เกลือก็ใส่ได้เด้อพี่น้อง โอ้ขอโทษหลายๆไอคันคอ กะ ใส่เกลือจักหน่อยถ้าผู้เพิ่นมักกินรสจัดจ้านแหน่เนาะแต่แม่ใหญ่สำรวยถ้ารอปรุงด้วยน้ำปลา ปรุงด้วยน้ำปลา น้ำบักขามเปียกเนาะพี่น้อง ปรุงรสด้วยน้ำบักขามเปียกด้วยน้ำปลาไผชอบรสออกหวานๆก้อยๆก็ใส่น้ำตาลเด้อพี่น้อง พริกแกงแม่ใหญ่สำรวยก็ใส่กะปินำเด้อพี่น้องลืมบอกหรือว่าเว้าไปแล้วก็ เว้าเว้าลืมเนาะพี่น้องเนาะก็มีพริก มีเกลือมีหอมกระเทียมกระชายกะปิ ตำลงไปแล้วก็เอาปลากระป๋องโขลกใส่ลงไปนำพี่น้อง ตั้งหม้อให้เดือด ตั้งหม้อให้เดือดแล้วก็เอาพริกแกงที่เราโขลกนั่นล่ะ ตำลงไป ก็ไอ้ใส่ลงไปใส่ลงหม้อนี่ล่ะ เอาผักอีลุ่มใส่ลงไป ใส่ลงแล้วก็ ให้สุกกะ ปรุงรสพี่น้อง ปรุงรสใส่ แม่สำรวยก็สิใส่ใบแมงลักนำเนาะ ใส่ใบแมงลัก เพราะว่ามันมันหอม กลิ่นหอมออกมาแล้วพี่น้อง โอ้ผักอีลุ่มเขาเก็บมาให้อย่างดีถุงละยี่สิบบาท แกงแกงเผา ย่านบ่ทันบาทพี่น้องมาจาก สวนก็ เอามาหุงข้าวเฮ็ดกับข้าว ตามด้วยน้ำบักขามพี่น้อง แกงส้มใส่น้ำบักขามเปียก ใส่น้ำปลาพี่น้อง ก็ชิมเบิ่ง คันพอดีก็ เดี๋ยวเค็มสิเอาออกบ่ได้เนาะ ตามด้วยใบแมงลัก เอาใบแมงลักไว้ไสน้อนี่เนาะ ใบใบแมงลักตามลงไปพี่น้อง ก็โอเคจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละจ้า กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้แม่ใหญ่สำรวย ช่องยูทูบเบอร์ช่อง YouTube นี่แหละพี่น้องแล้วก็ ยายสำรวยแฟนเพจทาง Facebook ทาง TikTok ทางสตอรี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ให้แม่ใหญ่สำรวยก็ขอให้รวยๆเฮงๆกันสุผู้สุคนเด้อตลอดปีหกสี่แล้วก็ตลอดไป โอเคจ้า